สิบต้นไม้ต้องห้ามไม่ควรปลูกไว้ในบ้าน หากใครกำลังมองหาต้นไม้มาแต่งสวนในบ้านเพื่อความร่มรื่นสวยงาม การเลือกพันไม้ก็มีผลในทางฮวงจุ้ยเหมือนกัน เพราะหากเลือกต้นไม้ที่เป็นชื่อมงคลแล้ว ก็จะช่วยส่งเสริมให้กับผู้ที่อยู่อาศัยมีโชคลาภหรือความเจริญ แต่หากเป็นต้นไม้ที่มีชื่อเป็นอัปมงคลแล้ว อาจนำโชคร้ายมาสู่ผู้อาศัยก็ได้ ดังนั้นเราจึงนำต้นไม้ที่มีชื่อที่ไม่เป็นมงคล และไม่ควรปลูกไว้ในบ้าน มาฝากท่านผู้ฟังกันครับ สิบต้นไม้ต่อไปนี้ ไม่ควรปลูกไว้ในบ้าน หนึ่ง ต้นรัก หลายคนอาจสงสัยว่าทำไมต้นรักถึงไม่ควรปลูกไว้ในบ้าน ทั้งๆที่ชื่อก็น่าฟังไปในทิศทางที่ดี แต่ตามความเชื่อโบราณเชื่อว่า ต้นรักจะทำให้ความรักยุ่งยากขึ้น และกลายเป็นคนมากรัก นอกจากนี้ยางของต้นรัก หากไปสัมผัสโดนเข้า อาจเป็นอันตรายต่อผิวหนังได้ สอง ต้นมะละกอ จัดเป็นพืชล้มลุกที่มีชื่อไม่เป็นมงคลนัก บางคนเชื่อว่ามะละกอเหมือนกับการแตกออกเป็นกอ หรือละออกจากเผ่าจากกอ ส่งผลให้คนภายในบ้านไม่มีความสุข เพราะลูกหลานจะแตกแยกออกเป็นกลุ่มเป็นกลุ่ม มีความคิดที่ขัดแย้งกัน ทะเลาะเบาะแว้งจนหาความสุขไม่ได้ แต่ถ้าต้องการจะปลูกไว้รับประทาน ควรปลูกไว้ริมรั้วรอบบ้าน สาม ต้นระกำ จากชื่อก็บอกอยู่แล้วว่า ระกำช้ำชอก เพราะฉะนั้นโบราณจึงถือว่าต้นระกำนั้นไม่เป็นมงคล หากปลูกไว้ในบ้าน จะนำความชอกช้ำระกำใจมาให้อยู่ตลอดเวลา สี่ ต้นชวนชม มีความหมายสองในด้วยกัน ทั้งดีและไม่ดี หากมองในด้านดี การปลูกชวนชมเอาไว้ในบ้าน จะส่งผลให้มีผู้คนชื่นชม นิยมยกย่อง กลายเป็นที่รักของคนทั่วไป แต่หากมองในแง่ร้าย ต้นชวนชม จะชักชวนให้คนมาเชยชม จึงไม่เหมาะที่จะนำมาปลูกภายในบ้านที่มีลูกสาววัยแรกรุ่น เพราะอาจจะเป็นการชักนำหนุ่มๆ ให้เข้ามาหาลูกสาวได้ เป็นการปูทางให้เกิดเรื่องเสื่อมเสียขึ้น นอกจากนี้ ยางของต้นชวนชมค่อนข้างจะเป็นอันตราย หากไปสัมผัสโดนเข้า จะเกิดอาการปวดแสบปวดร้อน ห้า ต้นมะรุม เป็นต้นไม้ที่มาตั้งแต่โบราณ คนนิยมนำมาทำแกงส้ม ชื่อของต้นมะรุม จะไปคล้องจองกับคำว่ามารุมมาตุ้ม ซึ่งจะมีแต่เรื่องไม่ดีมารุมกระหน่ำ จนไม่เป็นสุขอยู่เสมอ หก ต้นชบา เรามักจะเห็นหลายๆบ้านปลูกต้นชบา เพราะสีสันของดอกสวยสะดุดตา ทำให้บ้านดูสวยงาม แต่ในสมัยโบราณไม่นิยมปลูกต้นชบาเอาไว้ในบ้าน เพราะดอกชบานั้นมักถูกนำไปใช้ในเรื่องร้ายๆ อย่างเช่นนำดอกชบามาร้อยเป็นพวง และนำไปสวมคอหญิงชายที่เป็นชู้ หรือลักลอบได้เสียกัน กลายเป็นสัญลักษณ์ของการเล่นชู้ รวมทั้งนำพวงมาลัยดอกชบาไปสวมคอนักโทษที่กำลังจะถูกประหารอีกด้วย เจ็ด ต้นโพ ต้นโพไม่ใช่ต้นไม้อัปมงคล แต่ไม่ควรนำมาปลูกไว้ในบ้าน เพราะเชื่อกันว่าต้นโพเป็นต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์ เหมาะสำหรับปลูกตามวัด หรือสถานที่ศักดิ์สิทธิ์มากกว่า แปด ต้นงิ้ว ไม่ควรปลูกไว้ในบ้าน เพราะเป็นต้นไม้ที่เป็นสัญลักษณ์แห่งการมีชู้ แต่หากปลูกตามสถานที่ที่เป็นองค์กร หรืออาคารสำนักงาน หรือสวนอาหารบางแห่งก็ไม่เป็นไร เพราะต้นงิ้วเป็นต้นไม้สูงใหญ่ และดูงดงามตา เก้า ต้นเต่าร้าง เชื่อกันว่าหากสามีภรรยาคู่ใด ปลูกต้นเต่าร้างเอาไว้ในบ้าน อาจมีเรื่องต้องเลิกลากันไป เพราะชื่อของเต่าร้าง แสดงความหมายไปในทิศทางเลิกลา หรือหย่าร้างกันอยู่แล้ว และสุดท้ายนะครับ ต้นนางแย้มป่า ห้ามปลูกโดยเด็ดขาด ตามความเชื่อของโบราณ นางแย้มป่า เป็นต้นไม้ที่มีภูตผีปีศาจสิงอยู่ หากปลูกไว้ภายในบ้าน วันดีคืนดี ต้นนางแย้มป่าจะสำแดงอิทธิฤทธิ์ ทำร้ายรังแกผู้คนในบ้าน ให้หวาดผวาเสียขวัญ หรือเจ็บไข้ได้ป่วยกันเลยทีเดียว ทั้งหมดนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคล หากใครทำแล้วสบายใจ และไม่เดือดร้อนต่อคนอื่น ก็ทำเลยนะครับ สุขอยู่ที่ใจ สุขอยู่ที่เราครับ